ตั้งแต่การเปิดตัวพร้อมราคาจำหน่ายของ Next Gen Ford Everest มีการเปิดจองสำหรับลูกค้าในไทยด้วยนะครับ โดยเปิดราคาออกมาทั้งหมด สอง รุ่น ได้แก่ Sport และ Titanium Plus ขับ สี่ จากนั้นมีการเพิ่มอีก สอง รุ่นย่อยเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา คือ Trend และ Titanium Plus ขับ สอง ซึ่งลูกค้าที่จองรถไปก่อนหน้านี้ หรือในช่วงเดียวกันกับ Pickup Ford Ranger Ford มีการส่งมอบกระบะก่อนนะครับ แต่สำหรับ Everest ยังต้องรอกันต่อไป ล่าสุด Ford เปิดเผยกำหนดส่งมอบรถให้ลูกค้าแล้ว Ford Everest เวอร์ชันไทย มีการปรับเปลี่ยนตัวรถหลายส่วน ซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น เทคโนโลยีสูงขึ้น แต่ก็มีบางจุดที่ขาดหายไปจากโฉมก่อน โดยเฉพาะในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ ถอดระบบขับสี่แบบ Full Time ออกไป เปลี่ยนมาเป็นขับสี่ Part Time ปกติ ซึ่งลูกค้า Ford หลายคนมองว่าการขับสี่ Full Time คือตัวชูโรงของรุ่นนี้ก็ว่าได้ แต่ด้วยการพัฒนาตัวรถดีขึ้นกว่าเดิมอีกระดับ น่าจะมีจุดเด่นส่วนอื่นที่สามารถตัดสินใจในการซื้อได้ไม่ยากครับ สำหรับการจำหน่ายในเมืองไทยนั้น มีทั้งหมด สี่ รุ่น แบ่งเป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยว สอง รุ่น ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และ สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบอีก สอง รุ่น ให้กำลัง สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ สิบ จังหวะ ตัวเริ่มต้นคือรุ่นเทรน ราคา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาท รุ่นสปอร์ต ราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท รุ่นไทเทเนียมพลัส ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่พัน บาท และไทเทเนียมพลัส สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท พร้อมรับประกันตัวรถนาน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร สำหรับโรงงานร่วมทุนอย่าง เอ เอ ที มีการทดลองประกอบรถใหม่แล้วหลายเดือน รวมถึงฝึกทักษะของพนักงานให้มีความชำนาญ โดยทดลองประกอบรถต้นแบบมากกว่า สี่ร้อย คัน ทางด้าน Ford Everest โฉมใหม่ จะพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าในไทยอย่างเป็นทางการ วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ และพบงานทดลองขับ Next Gen Everest พร้อมข้อเสนอพิเศษจากโชว์รูม Ford ทั่วประเทศ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับ